จากเรื่องยาเสพติดนะคะมากันที่เรื่องโจรขโมยกันบ้างดีกว่าในในขอนแก่นนะคะอันนี้เกิดเหตุแบบแม่จะหมั่นไส้โจรก็หมั่นไส้
ค่ะ
เห็นใจเจ้าของร้านก็เห็นใจนะคะเอาไปดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะ เจ้าของร้านขายของชำที่จังหวัดขอนแก่นค่ะคุณผู้ชมขึ้นป้ายไวนิลภาพโจรมาดเท่นะคะสวมเสื้องานบวชนาคเล็กค่ะทำทีมาซื้อเครื่องดื่มนะคะก่อนฉกโทรศัพท์มือถือมูลค่า สองหมื่นแปดพัน บาทของเจ้าของร้านหลบหนีไปค่ะเจ้าของร้านแจ้งความไว้แล้วนะคะแต่ยังไร้เงาผู้ก่อเหตุเผยโทรศัพท์เพิ่งซื้อมาใช้ได้เพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้นค่ะ นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งอยู่ภายในร้านไอติมพาณิชย์ร้านขายของชำและเครื่องดื่มถนนศรีจันทร์ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะซึ่งก็ได้บันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่ชายสองคนนะคะขับขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อยี่ห้อ Honda Wave สีดำน้ำเงินไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาจอดที่บริเวณหน้าร้านก่อนที่ชายสวมเสื้อยืดสีแดงสวมกางเกงยีนขายาวจะถอดหมวกกันน็อกออกวางไว้ที่ตะกร้าหน้ารถจักรยานยนต์แล้วเขาบอกว่าเดินเสยผมแบบเท่ๆเข้ามาภายในร้านเลยนะคะโดยมีชายวัยรุ่นอีกคนรออยู่ที่รถจักรยานยนต์เมื่อเดินเข้าไปถึงหน้าร้านชายสวมเสื้อสีแดงคนนี้แหละค่ะก็สั่งซื้อเครื่องดื่มกับเจ้าของร้านซึ่งจากคลิปนะคะจะเห็นว่าในระหว่างที่เจ้าของร้านกำลังเตรียมสินค้าก็เดินเข้าไปหยิบมือถือที่วางอยู่ตรงโต๊ะสีน้ำเงินเมื่อสักครู่นี้ค่ะแล้วก็ขึ้นรถจักรยานยนต์ขับรถออกไปเลยนะคะซึ่งก็ไม่ได้รอเอาเครื่องดื่มอะไรเลยซึ่งก็มุ่งหน้านะคะไปทางบึงหนองโคตรแล้วก็เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นในเวลาประมาณ
โอ้โห ค่ะ
สองทุ่มห้าสิบนาทีของวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่ร้านที่เกิดเหตุเลยนะคะซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นค่ะอยู่ที่เลขที่ สามหกศูนย์ทับเจ็ดสิบ บ้านโคกฟันโป่งตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่นด้านล่างเปิดเป็นร้านขายของชำนะคะก็พบว่าที่บริเวณผนังด้านหน้าร้านค่ะมีการขึ้นป้ายไวนิลขนาดใหญ่
ค่ะ
เป็นภาพของคนร้ายเนี่ยแหละค่ะสวมเสื้อสีแดง
อืม
ที่เข้าไปฉกโทรศัพท์มือถือเจ้าของร้านไปและมีข้อความระบุเอาไว้ด้วยนะคะว่าบุคคลในภาพอันตรายเข้ามาขโมยโทรศัพท์มือถือในร้าน
อืม ค่ะ
ผู้ใดพบเห็นกรุณาแจ้งเบาะแสได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด แปด แปด เจ็ด
ค่ะ
มีรางวัลให้ครับผู้สื่อข่าวก็ไปพบกับเจ้าของร้านนะคะซึ่งชื่อว่านายคมกฤษอารยทรัพย์อายุห้าสิบสามปีค่ะ
ซึ่งเขาก็ได้เล่าให้ฟังนะคะว่าที่ร้านเนี่ยเปิดขายของในช่วง สี่โมงเย็นถึง สี่ทุ่มเป็นประจำนะคะโดยในวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งเป็นวันเกิดเหตุเนี่ยก็เปิดขายของตามปกติค่ะจนช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มห้าสิบนาทีขณะที่ตนนะคะก็เล่นมือถืออยู่หน้าร้านแบบนี้เลยค่ะก็เป็นประจำแบบนี้นะคะก็มีลูกค้าสองคนนะคะ ขับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าร้านก่อนที่ชายสวมเสื้อสีแดงที่มีข้อความสีเหลืองหน้าเสื้อนะคะว่านาคเล็กเนี่ยแหละค่ะไม่คุ้นหน้าเลยนะคะเดินเข้ามาจะซื้อเหล้าขาวกับตนเองหนึ่งก๊งตนเองจึงไปรินเหล้าให้นะคะก่อนที่คนร้ายจะเปลี่ยนใจสั่งเอาเป็นกั๊กค่ะโดยในระหว่างที่ตนเองกำลังรินเหล้าอยู่นั้นนะคะคนร้ายก็อาศัยจังหวะนี้แหละค่ะไปหยิบเอาโทรศัพท์มือถือของตนเองนะคะยี่ห้อ
อืม
vivo รุ่น วี สองสิบ Pro สีดำมูลค่า สองหมื่นแปดพัน บาทซึ่งซื้อมาใช้ได้แค่เดือนเดียวเท่านั้นค่ะ
โอ้โหค่ะ
แล้วก็ขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะโดยไม่ได้เอาเหล้าขาวที่สั่งไว้ด้วยนะคะซึ่งหลังจากนั้นไม่ถึงห้าวิค่ะตนเองก็ขับขี่รถจักรยานยนต์ตามไปนะคะแต่ก็ไม่พบคนร้ายหลังเกิดเหตุค่ะจึงได้เข้าแจ้งความที่สภ.บ้านเป็ดแต่จนถึงวันนี้นะคะก็ยังไม่พบเบาะแสของคนร้ายนะคะจึงได้นำภาพของคนร้ายปริ้นใส่ไวนิลขึ้นป้ายประกาศหาเบาะแสของคนร้ายพร้อมตั้งรางวัลนำจับจำนวน สองพัน บาทสำหรับผู้ที่แจ้งเบาะแสจนสามารถนำไปสู่การจับกุมตัวนั่นเองค่ะ
ค่ะ บอกหมายเลขโทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด แปด แปด เจ็ด มีรางวัลให้ด้วย สองพัน บาทค่ะ